สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 573 นะวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตกันนะฮะเรื่องแรกที่ผมจะแจ้งในวันนี้ก็คือเรื่องเหรียญอาจารย์ต้นที่สร้างไว้แล้วจะแจกใช่ไหมฮะ แจกแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงแต่ผมกำลังจะหาวิธีแจกอยู่นะส่วน Matic เองซึ่งเป็นค่าแก๊สนี่ราคาก็พุ่งนะแม่อาจารย์ต้นก็สร้างเหรียญไว้ใน chain ของ Matic นะฮะอ่ะอันนี้ว่ากันไปว่าเดี๋ยวผมหาวิธีแจกก่อนเพราะว่าถ้าเกิดจะโอนไปให้ทีละกระเป๋ากระเป๋าผมคงไม่ต้องทำอะไรกันพอดี อีกอันนึงนะฮะ ตัวเหรียญเนี่ย ได้รับแจกตามสิทธิ์นะที่คุณอยู่ในกลุ่มแต่ละกลุ่มก็คือจะใช้วิธีคนที่ยังอยู่ในกลุ่มไม่แจกพร่ำเพรื่อนะฮะส่วนเหรียญที่ขายผมว่ามันน่าจะไม่มีขายแล้วล่ะเพราะว่ามันน่าจะหมดจากพูนะ ส่วนเรื่องสำคัญวันนี้มีเรื่องหนึ่งซึ่งคล้ายๆกับเมื่อ2สตังค์นะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรที่มันคล้ายๆกับช่วง2สตังค์นะฮะ อ่ะเรื่องแรกเลยนะฮะวันนี้เองเนี่ยตัว One Stocker นะก็ได้มีการแจ้งนะใน ข่าวหัวข้อที่ 4 ว่านักวิเคราะห์นะฮะเชื่อว่า Bitcoin เนี่ยอาจพุ่งขึ้น 200,000 ดอลลาร์สหรัฐหาก BlackRock ได้รับอนุมัติ อันนี้เป็นข้อสำคัญเลยนะฮะเพราะว่ามหาเศรษฐีคนหนึ่งนะชื่อทิม ก็วิเคราะห์ว่าจะถึง 250,000 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งราคาใกล้ๆกัน มันก็อย่างที่บอกนะฮะว่าตัว Bitcoin เนี่ยมันเป็น เครื่องหมาย question mark หรือ x นะมันต้องหาอะไรมาแทนค่าซึ่งมันเป็นไปได้ยากฮะว่าคุณจะเดาราคาไปเท่าไหร่เพราะการเข้าครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการโยนก้อนเงินเข้ามา จะเท่าไหร่มันอยู่ที่เขาไงฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยกราฟก็ดีอะไรก็ดีมันอาจจะวัดกันไม่ได้นะและอีกอย่างหนึ่งแท่งปีที่จะปิดจบปีนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่า แท่งแดงกับแท่งเขียวมันเสมอกัน ปีที่แล้วเป็นแท่งแดงใช่ไหมปีนี้มันเป็นแท่งเขียวเสมอกัน มันก็เหมือนเวลาบิตคอยหรือเหรียญจะพุ่งใหญ่ๆอ่ะนะฮะมันจะเป็นเหรียญแท่งแดง มันจะเป็นแท่งแดงแล้วก็แท่งเขียว ที่มันเท่ากันพอแท่งถัดไปมันจะเป็นแท่งเขียวยาวเลยนะนี่ก็ดูกันไปสำหรับแท่งปี 2567 นะอันนี้เป็นเรื่องของบิตคอย อีกข่าวหนึ่งตัวอลิสเองนะฮะก็ได้มีการแจ้งข้อความนี้ฮะ ตัว Binance เองเนี่ยจะปรับปรุงระบบ Wallet นะฮะอาจมีการ โยกย้ายคริปโตก้อนใหญ่นะเข้าๆออกๆนะฮะ ตัว Binance ก็เตือนว่าอย่าตกใจอันนี้ก็เป็นข้อคำเตือนนะก็ข่าวนี้มันคล้ายๆกับเมื่อช่วง2สตังค์เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ดูๆกันไปนะฮะอันนี้ผมจะบอกไว้แค่นี้นะบอกไว้แค่นี้ถือว่าเป็นข่าวกาวอยู่พอสมควร ส่วน CEO ของ Binance นะคนปัจจุบันเดิมเนี่ยคุณ CZ เนี่ยเขาบอกว่า User เนี่ยประมาณ 100,000 ประมาณ150 ล้าน User ใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยมันเป็น 170 ล้าน User แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย User ของ Binance เนี่ยเพิ่มขึ้น 20 ล้าน User นะฮะเพิ่มขึ้นนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยตลาดก็น่าจะโตขึ้นนะฮะหลังจากนี้ ส่วนมุมมองจริงๆเนี่ยผมว่าการมองกราฟเนี่ยมันมีมุมมองอยู่ 2 มุมนะ มุมหนึ่งที่คุณไปมองในทิศทางที่มันเป็นมุมลบ ชีวิตคุณก็จะเห็นแบบนี้เหมือนเด็กคนนี้ที่มอง แต่เขาเรียกว่าหน้าผาไปเรื่อยๆ กับมีมุมมองฝั่งบวกนะซึ่งเราเนี่ยเป็นพวกมุมมองฝั่งบวกใช่ไหมชีวิตเราจะมีความหวังอยู่เรื่อยๆ นะฮะพยายามตั้งทัศนคติตั้งมุมมองให้กับตัวเองว่าเรามองไปด้านไหน ถ้าเรายิ่งมองในแง่ลบ มันก็จะดึงดูดภาพลบๆเข้ามา แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามองไปมุมบวกนะเราก็จะเห็นความหวังนะมุมบวกอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ อันนี้ผมก็บอกให้ฟังนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบดูจังเลยนะฮะกราฟสีแดงแล้วก็ดูข่าวลบๆนะมันก็จะดึงดูดพลังลบมาใช่ไหมอันนี้เป็นทฤษฎีแรงดึงดูด ฉะนั้น พยายามคิดบวกนะฮะมองมุมบวกนะเรามีถ้าอยากให้มันเขียวมันบวกก็มองมุมบวกนะถึงแม้ว่ามันจะตลาดแดงตลาดแดงมันก็ให้มองมุมบวกก็คืออ้าวมันก็ได้โอกาสซื้อใช่ไหมในราคาที่ถูกนะเวลาขึ้นอ้าวก็ถึงเวลาพอใจทำกำไร คุณก็วัดไปว่าคุณจะเอาแค่ถูกวันที่2นะคุณจะเอาถูกวันที่1หรือคุณจะเอา90ล้านหรือ20ล้านเลือกเอานะเป็นการตัดสินใจของคุณนะ อ่ะวันนี้มันก็ยังมีอย่างที่บอกแหละฮะว่ามันก็มีมุมมองลบ จริงๆมุมมองลบเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก pattern เขามองว่า บิตคอยเนี่ยก่อนที่จะขึ้นรอบใหญ่เนี่ยมักจะมีการเทขายหรือ เหมือนคล้ายๆว่า กดตลาดมาเพื่อเก็บของ เราสังเกตดูนะฮะ บิตคอยเนี่ยขึ้นปี 2012 นะฮะมีการกดราคาลงมา 49% นะ ในปี 2016 นะฮะมีการกดราคามา 38% ในปี 2019 มีการกดราคาลงมา 53% นะแต่ผมไม่นับตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะโควิดอันนี้มันเป็น accident นะ หลังจากนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะมันมีข่าวอันนึงที่เกิดขึ้นนะก็คือเขาจะมีการใช้หนี้ใช่ไหมฮะแล้วอยู่ดีๆก็มีการโอนเหรียญออกไปใช้หนี้นะตอนนี้เริ่มมีการทวงคืนว่าโอนผิดนะเป็นการแกล้งนักลงทุนนะมีแท่งแดงมาเมื่อวานนี้ตอนนี้ก็สวนกลับไปเป็นเขียวนะก็ว่ากันไปแต่อย่างที่บอกถ้าใครเข้ามาตั้งแต่แรกก็ไม่น่าจะทุกข์ร้อนอะไรส่วน Luna C เองเนี่ยตัวจาวันเองก็ยังมองเป็นมุมบวกนะยังมองเป็นมุมบวกนะแต่ถ้าเกิดนับช่วงเวลาเนี่ยนะฮะดาวพฤหัส เดินหมดวันที่ 9 ใช่ไหมแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าจะนับ อาทิตย์เนี่ยไปตกในคลิปเมื่อวานเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นประมาณวันที่ 20 กว่าๆไหมหรือไงฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันตั้งแต่วันที่ 9 นะวันที่ 9 มกราไปจนถึง 30 นะเมษายนนะ ซึ่งหลัง Bitcoin ทำ halving ด้วยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่ามันจะขึ้นก่อน Bitcoin ทำ halving เพราะผมเชื่อว่า BlackRock นะฮะหรือตัว SEC เองเนี่ยจะอนุมัติไวๆนี้นะซึ่งหลายคนก็มองว่าอนุมัติไวๆนี้เป็นที่แน่นอนนะอันนี้ก็เป็นเรื่องนี้นะส่วนตัวมหาเศรษฐีทิมนะก็กล่าวว่า Bitcoin จะไปแตะนะฮะ 250,000 ดอลลาร์สหรัฐในปีหน้านะ แล้วก็มีการพิมพ์นะฮะ USDT เพิ่ม 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในวันคริสต์มาสนะฮะ ส่วนข้อเสนอจริงๆเนี่ยชุมชนก็ชอบเสนอข้อเสนออยู่ 2 ข้อเสนอสำคัญนะเผา เพิ่ม คือ 1 เผา USDC 800 ไม่รู้เป็นอะไรกับไอ้800 นี้เหลือเกินนะในเมื่อแบนกระเป๋าเขาแล้วเนี่ยยังจะไปเผาเขาอีกนะฮะอีกอันนึงนะก็คือเพิ่มภาษีเผา ซึ่งมันไม่ได้เป็นมรรคเป็นผลอะไรเลยมันก็จะมีกลุ่มเนี้ยนะเป็นกลุ่มที่เน้นไปในเทือกนี้เขาเรียกว่าเน้นข่าวหรือเน้นข้อเสนอในการปั่นราคาเพื่อจะเก็บเกี่ยวนะก็อีกกลุ่มหนึ่งมองยาวๆก็จะมีข้อเสนออยู่2ข้อเสนอที่มีการเสนอซึ่งในทางเทคนิคผมว่าไปฟังคนที่เขาอธิบายทางเทคนิคนะแต่ผมจะพูดภาพใหญ่ๆว่า ให้ไปดูว่า Binance จะโอนอะไรเอาแค่นี้แหละ <laughs> Binance จะโอนอะไรนะอันนี้ก็เป็นข้อเสนอหนึ่งนะที่มีการเสนอนะฮะเรื่องการ ดึงทีมเข้ามาบ้างละนะมีการ สร้างแพลตฟอร์มในการกำกับดูแลซึ่ง Allnode โหวตให้นะฮะ ตัวนินจาแมว ก็พยากรณ์ Luna Sea เนี่ยเป็น2 pattern นะ pattern ที่เด้งขึ้นกลับลงมาแล้วก็ไปต่อนะหรือลงมาจนถึง 9,500 นะฮะ ลงมา 20,000 ใช่ไหมประมาณ 20,000 แล้วเด้งกลับอันนี้ก็ไปแล้วแต่ฮะ pattern ของมันฉะนั้นผมมองว่ามันจะเป็น pattern ไหนยังไงมันก็ไปอยู่ดีละฮะถ้าเราอยู่ตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะสำหรับคุณ CZ นะฮะ รู้สึกว่าตัว Grayscale เองเนี่ย CEO เขาลาออก มันก็แปลกนะฮะเหมือนคล้ายๆว่ากำลังจะบีบคนที่เป็นรุ่นเก่าออกไปเอาคนรุ่นใหม่หรือคนที่เป็นพวกตัวเองเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นตัว Binance ก็เปลี่ยนใช่ไหมฮะตัวโดก็โดนจับใช่ไหมคือใครที่อยู่ในซีกเสรีนิยมนี่รู้สึกจะโดนกันหมดเลยนะฉะนั้นเราก็ดูกันไปแล้วกันหลังจากนี้นะฮะส่วน Bitcoin นะจะอนุมัตินะ Spot Bitcoin ETF เหลืออีก14 วันนะอย่างที่บอกนะฮะมีรายงานข่าวว่า เจ้าเนี้ยเผลอจ่ายเงินไปให้เจ้าหนี้2รายนะ2รอบนะเจ้าหนี้2รอบนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เกิดปัญหาเขาบอกเกิดปัญหาทางระบบตอนนี้ทวงเงินคืนแล้วถามว่าเขาจะคืนไหมเนี่ยนะฮะอ้อยเข้าปากช้างแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Grayscale นะมี CEO ลาออกนะฮะเจ้านี้นะค่อนข้างที่จะมองไปในทางดีนะเขาก็โหวตให้สำหรับชุมชนนะ อีกอันนึงผมอย่างที่บอกแหละฮะว่ามุมมองเนี่ยเรามุมมองไปในทางบวกหรือทางลบ อย่างก็เจ้านี้เนี่ยเขาก็มองลูน่านะฮะอันนี้ลูน่า2นะ ถ้าเราไปดูเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะว่า Binance เองเนี่ยเวลาเขาต่อกราฟเนี่ยเขาเอา Binance ลูน่า2มาต่อกับลูน่าเก่า เขามองว่าลูน่าเก่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังทำส่วนโค้งอยู่ไหมคุณเห็นส่วนโค้งไหม แล้วมันมีโอกาสที่มันจะวนกลับขึ้นมาฮะเพราะตอนนี้ขาลงมันจบแล้วในลูน่า2นะลูน่า2นะซึ่งตามดวงลูน่า2มาหลังวันที่30เมษายน67ถึง13พฤษภาคม68นะ ส่วนลูน่าซีลูน่าซีจริงๆก็ทำส่วนโค้งเหมือนกันฮะ ตั้งแต่วันที่ลงมาแล้วเริ่มนับกราฟ1ใหม่นะตั้งแต่นับกราฟ1ใหม่นะ กราฟมันขึ้นไป2สตางค์ใช่ไหมหลังจากนั้นมาก็ลงฮะอันนี้เขาดูเป็นกราฟ เป็นกราฟเดือนเลยนะ มันกราฟเดือนเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะกราฟเดือนเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะมันไม่ใช่ขาลงนะ2เดือนที่ผ่านมาพฤศจิกาธันวาเนี่ยแท่งพฤศจิกาธันวาเป็นขาขึ้น แล้วนะฮะMACD เนี่ยมันก็ตัดกันขึ้นมาในลักษณะเป็นขาขึ้นเนี่ยดูกันไปนะอันนี้สำหรับตัว ลูน่านะฮะอันนี้เป็นกราฟเดือนนะเป็นกราฟเดือน ส่วนคำถาม ที่มีคนแชร์ความเห็นของอาจารย์ตั้มนะผมก็เห็นด้วยกับแกนะคือต้องดูด้วยนะฮะว่าการดูดวงหรือพยากรณ์เนี่ยใช้วิชาอะไร คือถ้าการดูดวงหรือพยากรณ์เนี่ยโดยการคาดเดาเนี่ยนะในการคาดเดาโดยที่มันไม่มีหลักแหล่งอ้างอิงหรือให้คนที่ฟังเนี่ยตรวจสอบได้เนี่ยว่าไอ้ที่เราพูดเนี่ยมันมีเกณฑ์หรือตำรารองรับหรือไม่อันนี้มันจะมีความเสี่ยงสูงนะแต่โหราศาสตร์ที่เราใช้ในการพยากรณ์เนี่ยมันจะมีอยู่แค่2อย่างเท่านั้นที่เป็นตัวแปรคือ1นะฮะวันเกิดผิดนะ2วิเคราะห์ผิดนะฮะมีอยู่แค่นี้ฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเราวางดวงเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมาเนี่ยคำพยากรณ์เนี่ยมันสามารถให้คนมาตรวจสอบได้จะสังเกตง่ายๆเลยนะฮะตั้งแต่ผมจัดตั้งชุมชนนี้ขึ้นมาเนี่ยจะมีลูกศิษย์หลายท่านนะที่สามารถพยากรณ์เป็นแล้วนะฮะผมเห็นหลายคนแล้วเริ่มพยากรณ์เป็นไอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่ามันเป็นหลักวิชาฮะ เพราะเมื่อไหร่ที่มีคนเรียนรู้ตามได้มันคือหลักวิชา2มันมีตำราอ้างอิงที่ชัดเจน3มันถ้ามันไม่สำคัญมันคงไม่มีไอ้กรมโหรตั้งแต่สมัยยุค พระบรมไตรโลกนาถหรอกมั้งนะฉะนั้นแล้วเนี่ย โหราศาสตร์เนี่ยนะหรือเจ้าพญาโหราธิบดีเป็นตำแหน่งสำคัญในการที่จะวางแผนบ้านเมืองแบบยาวๆ เช่นปีนี้เนี่ยน้ำแล้งยังไงอะไรยังไงควรจะต้องระวังอะไรเนี่ยคุณไปดูในจดหมายเหตุลาลูแบร์นะฮะ มันจะเขียนชัดเจนเลยว่าบทบาทของเจ้าพญาโหราธิบดีเนี่ยนะฮะสามารถพยากรณ์ นะไฟไหม้ พระที่นั่งวันไหน3วันไฟจะไหม้นะอะไรเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าโหรทายหนูอ่ะคุณไปดูพวกนั้นเนี่ยมันจะแสดงให้เห็นเลยว่า โหราศาสตร์หรือโหราจารย์เนี่ยนะมีส่วนสำคัญในบ้านในเมืองไทยมากนะในการวางแผนนะมันเป็นวิธีการวางแผนอย่างที่ผมบอกฮะ เรารู้ว่าดาวพฤหัสจะต้องอาทิตย์ แต่เราไม่รู้หรอกว่า BlackRock จะมาแต่เรารู้ว่ามันจะมีข่าวดีในช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไรไม่รู้ซึ่งข่าวดีเนี่ยมักจะมาเมื่อราคาไปแล้ว นะฮะฉะนั้นแต่เรารู้ก่อนล่วงหน้าว่าดาวพฤหัสจะต้องอาทิตย์เมื่อไหร่แล้วอาจรู้ล่วงหน้าได้เป็น10ปี20ปีเพราะว่าดวงดาวมันจะโคจรมาตำแหน่งเดิมตำแหน่งนี้เราจะพยากรณ์ได้ว่าในบล็อกนี้ทั้งบล็อกเนี่ยมันจะต้องมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ตกตรงนี้เลยเพราะอะไร เพราะ เรา มองมุมบวกกันมาตลอดว่ามันลงเสร็จมันจะขึ้นแล้วหลังจากนั้นมันก็ขึ้นใช่ไหมฮะแล้วมันก็ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะเมื่อราหูย้ายออกราคาก็เด้งขึ้นมานะก็ดูกันไปหลังจากนี้นะอันนี้ก็เป็นการใช้วิชาโหร อย่างที่บอก ถ้าการพยากรณ์หรือดูดวงพวกเหรียญพวกนี้มันไม่มีหลักแหล่งอ้างอิงให้คนตรวจสอบคำพยากรณ์ได้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงนะฮะแต่ถ้าเกิดมันสามารถให้คนเนี่ยสามารถตรวจสอบได้เช่นโยนวันที่ให้คุณไปพยากรณ์เอาเนี่ย นะฮะวิธีการจะสอบว่าวันเกิดของเหรียญเนี่ยมันตรงไม่ตรงอ่ะผมให้อยู่2แบบคือ1ถ้ามันเป็นโทเค็นให้ไปดูอะไรไปดูวันที่อยู่ในบล็อก นะแต่ถ้ามันเป็น coin เนี่ยมันจะเกิดปัญหาแหละจะใช้วัน Genesis Block หรือจะวันจัดตั้งบริษัทซึ่ง Luna Sea ใช้วันจัดตั้งบริษัทนะ พกวิธีการง่ายๆเลยคือสอบย้อนกลับไปว่าราคาขึ้นเนี่ยมันขึ้นตามวันเกิดไหน ก็ยึดวันเกิดนั้นเหมือน Bitcoin ฮะ Bitcoin เนี่ยคนไปยึดวันเกิด Genesis Block แต่ Binance เนี่ยสุขสันต์วันเกิดอะไรฮะวันที่มีการเสนอ white paper วันที่31ตุลาวันฮาโลวีน เขาเวลาเขาออกอะไรมาเนี่ยเขาจะต้องออกหรือเกิดขึ้นเนี่ยในวันที่มันต้องมีอะไรเป็นส่วนสำคัญฉะนั้นเนี่ยวันที่31ตุลาปี51เป็นวันเกิดของ Bitcoin จริงๆไอ้ส่วนวัน run block อะไรบล็อกมันเป็นเรื่องทางเทคโนโลยีเหมือนเอาง่ายๆผมไปจดทะเบียนบริษัทถามว่าผมเนี่ย สมมตินะผมจดทะเบียนบริษัทกับกรต.นะฮะ ถามว่าผมเปิดบริษัทนะฮะอะไรกระป๋องสักอย่างผลไม้กระป๋องเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดเครื่องเลยนะ ผมยังไม่เปิดเครื่องเลยนะแต่ผมเปิดเครื่องหรือรันผลิตกระป๋องเนี่ยอีกวันหนึ่งคุณจะไปเอาวันที่ผมผลิตกระป๋องแรกไหม ไม่ผมเอาวันที่ผมไปจดทะเบียนกับกลต.ผมไม่ได้เอาวันที่ผมเริ่มอะไรฮะผลิตไอ้กระป๋องนะผลไม้กระป๋องกระป๋องแรกส่งขายอ่ะมันก็เหมือนวันที่ผลิตบล็อกแรกนะฮะไม่เอาวันนั้นอ่ะเพราะว่าผมจดทะเบียนบริษัทเนี่ยตั้งแต่วันนี้ เหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นฉะนั้นเนี่ยไอ้วันที่เกิดของ coin เนี่ยมันจะต่างจากวันเกิดของโทเค็นนะฮะของโทเค็นนะของโทเค็นแต่มันก็มีกรณีหนึ่งเหมือนกันก็คือโทเค็นเนี่ย นะบางอันเนี่ยมันอยู่ใน chain นี้ อีกอันหนึ่งมันไปอยู่อีก chain หนึ่งแล้วเราไปเลือก chain ผิดก็คือเราไม่ได้ไปดูว่ามันเริ่ม chain แรกที่ไหน เช่นเหรียญบางเหรียญเนี่ยมันเกิดใน chain ของ Ethereum ใช่ไหมฮะ เราไปดูใน chain ของ Binance น่ะ แต่ Binance เนี่ยมันถูกโยกไปเนี่ยทีหลังก็เราไปยึดวันเกิดนั้นนะฮะหรือมีงานกรณีเนี่ยอย่างก็หลายคนเนี่ยบอกว่าดูของ Matic ผิดใช่ไหมเน Matic เนี่ยผมบอกว่าราศีตุลแต่ลูกศิษย์บอกเฮ้ยมันไม่ใช่ไปดู Genesis Block ก็บอกอยู่เนี่ยนะฮะว่า coin เนี่ยมันต้องดูวันที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเหมือนบิตคอยนะมันไม่ใช่โทเค็นนะฉะนั้นแล้วนี่ต้องดูดีๆด้วยความระมัดระวังแล้วตั้งวันเกิดผิดคำพยากรณ์ก็ผิดวิเคราะห์ผิดมันก็ผิดฉะนั้นมันต้องดูประสบการณ์ตรงนี้ด้วยนะเป็นส่วนสำคัญอันนี้ก็ถือว่าตอบคำถามนะ ส่วนบ้องละไปนะฮะจริงๆก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งซึ่งกาวกันตอนนี้ลดลงมา 50% นะถ้าใครถือฐานไม่น่ากลัวถ้าใครถือดอยก็ควรขายนะอาจจะลงมาต่ำกว่านี้ ส่วนตัวDogecoin ไอ้ไม่ใช่ Dogecoin นะ Baby Doge จริงๆ Baby Doge เนี่ยมีข่าวลือกันว่าจะเข้า Coinbase นะคือ Binance ไม่ยอม list สักทีฮะถ้า Coinbase list ก่อนเนี่ยจะเกิดความบันเทิงอย่างยิ่ง เหมือนกับเหรียญต่างๆนะฮะว่าถ้า Coinbase list แล้วเนี่ย Binance ต้อง list ตามครับไม่งั้นคุณจะไม่ได้เงินค่าธรรมเนียม อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมุกหนึ่งซึ่งสำคัญเพราะเราจะสังเกตเห็นนะฮะเหรียญ Bonk นะเหรียญ Bonk เนี่ยถูก list ใน Coinbase ก่อน หลังจากนั้นเนี่ย Binance เนี่ยรีบ list เลยฮะ exchange อื่นที่ยังไม่ list ต้อง list ตามฮะไม่งั้นคุณเขาจะไปเทรดกันที่ Coinbase คุณก็ไม่ได้กำไรจากค่าธรรมเนียมถูกไหม เหมือนกันฮะ Baby Doge ถ้าเกิดมีการ list เข้า Coinbase ก่อน จะเกิดความบันเทิงสำหรับ Binance อยู่พอสมควร ฉะนั้นแล้วก็ต้องดูกันไปหลังจากนี้นะฮะเพราะว่าเหมือนจะมีเหตุเราว่า ตัว Coinbase เนี่ยน่าจะสนใจ Baby Doge ไหมเหมือน Bonk อ่ะเหมือน Bonk อ่ะนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีเนาะส่วนตำรวจไทยนะตอนนี้ก็จับมือกับ Binance ในการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์นะ ส่วนหนี้สาธารณะหนี้ของอเมริกาเนี่ยตอนนี้แตะ 3.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐละ 33 34 trillion นะเยอะมากเลยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวหนี้ตรงนี้เนี่ย จะเป็นฟองสบู่สำคัญที่ทำให้ Binance เนี่ยหันมาสนับสนุน Bitcoin ตามที่คุณโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีจูเนียร์นะได้บอกว่า Bitcoin เนี่ยคือหลุมหลบภัยเขาก็เลยมาหลบกันนะฮะดูกันไปนะ อันนี้เป็น user นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องของสภาคองเกรสนะเขาจะออกกฎหมายแบน CBDC ไม่รู้สำเร็จหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องความกาวนะแต่ผมมองว่าข่าวที่ Binance เองเนี่ยจะโอนทรัพย์สินข้ามไปข้ามมาเนี่ยจะกาวยิ่งกว่านะ ส่วนชิวาว่าตอนนี้ราคาลดลงมาแล้วหาจุดเข้าเอาเองนะฮะตัวชิวาว่าก็ถือว่าเป็นหมาประจำเชนเนาะ ซึ่งโดเองเขาก็กาวเหรียญนี้มันมีพุ่งอยู่ช่วงหนึ่งที่จะเข้าที่มันเข้ากระดานอะไรสักกระดานหนึ่งก็เลยราคาพุ่งนะฮะ เหรียญยังเข้ากระดานไม่ครบนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของบิลโบนะฮะส่วนแท่ง week ไอ้แท่งปี คือ Bitcoin เนี่ยอันนี้เขาดูแท่งปีนะฮะ Crypto Lover เนี่ยประสบความสำเร็จและร่ำรวยมาจาก Bitcoin นะ แล้วดูนะฮะ ปกติเนี่ยนะฮะแท่งที่ถัดจากแท่งแดงเนี่ยคือปีที่มันเป็นปีแดงอะนะ แท่งเขียวมันจะเป็นแท่งเล็ก เห็นไหมคุณดูนะ1 2 1 2 1 2ค่ะปีนี้เป็นปีแรกตั้งแต่ Bitcoin เกิดมาคือแท่งที่1กับแท่งที่2เนี่ยเสมอกัน คือปกติกราฟเนี่ยนะ ถ้าอันนี้เป็นเท่าที่ผมเห็นและสังเกตนะถ้าเกิดแดงกับเขียวเนี่ยมันเสมอกันเนี่ยไอ้แท่งถัดไปนี่มันจะใหญ่กว่าเดิมไหม ส่วนเนี่ยมันจะ สูงกว่าเดิมไหมฉะนั้นเนี่ยที่เขาพยากรณ์กันว่ามันจะไปถึง 200,000 มันก็มีความเป็นไปได้นะแต่ถ้ามันเกิน 200,000 ไปแล้วผมก็ say goodbye เพราะอะไรเพราะมันน่าจะไปไกลกันกว่าคือราคาบิตคอยน์มันไปเกินไกลกว่า คำพยากรณ์ คือผมบอกว่า บิตคอยน์นะฮะในช่วงวันที่19เมษายน66ถึง19เมษายน66ถึง17ตุลา66เป็นช่วงฟัด1ต่อ1อยู่ระหว่าง 20,000 ถึง 30,000 แล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ พอหลังราหูย้ายนะฮะ หลังราหูย้ายมันพุ่งเลยจาก 30,000 ขึ้นมาเป็น 40,000 เลย 40,000 44,000 43,000 44,000 อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ย่ำไปนะจะหมดรอบก็คือวันที่30เมษายน67นะ30เมษายนดาวพฤหัสจะออกฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าใครจะขายไง <laughs> ใครเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้พวกล่างๆมันจะออกกันหรือเปล่านะฉะนั้นก็ดูกันไปแล้วกันหลังจากนี้แต่มันจะมีเกณฑ์ราหูต้องเสาคู่มิตรเนี่ยหลังวันที่8พฤษภาคม68ถึง22พฤศจิกายน69อีกรอบหนึ่งนะ ส่วนไว้วานวานขาวนะฮะก็เป็น โปรเจกต์หนึ่งใน chain ของจักรวาลคอสมอสนะไปดูเอานะผมก็ swap ไว้แล้วนะฮะเก็บไว้เป็นขวัญถุง อันนี้ CEO ของ Grayscale ลาออกอ่ะว่ากันไปอันนี้เป็นเรื่องของเขาอ่ะนะฮะ นี่เป็นข่าวภาพรวมเนาะส่วนตัวดีเล็กนะหรือพี่ดีเล็กนะที่เราชอบเรียกกันเขาก็มองในมุมกราฟนะฮะว่าจริงๆเนี่ยตัว Luna C เนี่ยก็ทำกราฟในลักษณะเป็น pattern นั่นแหละนะฮะการลงมาของเขาในช่วงนี้เนี่ยคือการลงมาเพื่อประชิดเส้นสีเหลืองนี้แล้วพุ่งขึ้นนะแต่เขาก็คาดการไว้วันที่24ใช่ไหมนี่มันเลยมาวันที่26มันไม่ขึ้นตามที่เขาบอกนะฮะ กราฟผิดได้นะดวงคือดวงเนี่ยมันไม่ได้คาดเคลื่อนมากนะฉะนั้นผมมองว่าการขึ้นรอบนี้เนี่ยนะเพราะอังคารต้องศุกร์มันจบรอบไปแล้วนะเพราะมันเป็นกรอบเล็กๆฉะนั้นเนี่ยต้องรอดาวพฤหัสต้องอาทิตย์หลังจากนี้ละฮะนะคุณก็ต้องรอดาวพฤหัสต้องอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ต้นปีแหละนะคือ9มกราเป็นต้นไปนะนี่ก็ถือว่าเป็นภาพรวมเนาะ อันนี้ ผมก็รับบทเป็นลิเกนะฮะเป็นพิธีกรนะเขาให้แต่งชุด จริงๆเนี่ยนะผมจะบอกอย่างนี้เขาให้แต่งชุดอาชีพในฝันจริงๆผมจะแต่งเป็นนักบวช แต่เขามันมีข่าวที่ไม่ค่อยดีก็คือมีคนแต่งเป็นนักบวชแล้วมันเหมือนมาก มันเหมือนมากจนนึกว่าพระมานั่งในงานสังสรรค์ในเวลากลางคืนผมก็เลยล้มโปรเจกต์ นะฮะก็เลยตัดสินใจแต่งเป็นลิเกแล้วกันนะฮะแต่งเป็นลิเกแล้วกันแต่งไปแต่งมามีคนบอกว่าเหมือนมากเลยนะ <laughs> เป็นลิเกเก่าหรือเปล่า บอกพอดีก็คงจะเป็นลิเกในชาติที่แล้วหรือเปล่านะเลยแต่งเหมือนมากเลยนะอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะสำหรับเรื่อง ปีใหม่ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นกราฟนะฮะก็มุมมองเขามองว่ามันจะไปถึง 500,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยนะ โดยใช้กราฟปี 17 อย่างที่บอกแหละฮะว่าผมก็มองว่ามันเป็นกราฟเดียวกับปี 17 คือเวลา pattern ของ Bitcoin มันจะเป็นข้ามบล็อกอะนะของปี 17เนี่ยมันเป็นปี 2023 แล้วปี 2023 จะเป็นปีถัดไปของอันนู้น มันไม่ใช่ดู ของปีก่อนมาปีนี้นะมันจะต้องดูย้อนไป อีกรอบหนึ่งอะ cycle หนึ่งมันมี3 cycle ใช่ไหม1 cycle cycle ที่1ที่2ที่3ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นที่4ฉะนั้นต้องเอาที่2มาอันที่4อันที่3เอาไปอันที่5ฉะนั้นแล้วเนี่ย cycle ที่2เนี่ยมันจะเป็น cycle ของปี 2023 หลังจากนี้นะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับตัว Bitcoin นะฮะส่วนข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับ Luna Sea ผมว่ามันก็เป็นเรื่องการพัฒนาระบบนะก็ต้องไปฟังคนที่เขาวิเคราะห์ในเรื่องระบบอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับ ข่าวอัปเดตสำหรับ Luna Sea ในวันนี้